สวัสดีนะฮะวันนี้มาอยู่ในเซิร์ฟใหม่นะครับเป็นเซิร์ฟ505นะเซิร์ฟที่505นะก็สมัคร ID มาเล่นเฉยๆนะว่าจะมานี่ครับ มาสุ่มวงล้อปลุกตื่นเล่นนะคลิปนี้น่าจะไม่นานนะมาสุ่มวงล้อปลุกตื่นเล่นเฉยๆนะ มาเอาฟินิกแมนนะครับ <laughs> มันจะได้บอกว่าเฮ้ย12 ใบเอง4 ครั้งอ่ะเดี๋ยว ไม่รอช้าครับไปกันเลยครับ1ฮึบ มาเถิดมาเถิดมานี่หาเลยนะเฮ้ย เกือบนะฮะผมชิ้นส่วนมัน10 ชิ้นนะฮะครั้งที่2นะฮะ มีสิทธิ์สุ่มแค่4 ครั้งเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ได้นะ ครั้งที่3นะฮะ เฮ้ยโอ้ไททันโซนิก ครั้งสุดท้ายนะทำมานี่ก็ โอ้โหก็คิดหนักเลยนะเอาร่างหนึ่งก็ได้ไหมไม่หวังอะไรเยอะ <laughs> นี่ก็เยอะแล้วนะร่างหนึ่งเนี่ย โอเคนะฮะเกลือนะฮะสรุปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย